ค่ะ ชอบคิดซ้ำๆ ชอบคิดซ้ำ กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว อ่าโอเคขับรถดีๆลูกไม่เป็นไรค่ะ จริงไม่จริง ชอบคิดซ้ำเรื่องการเป็นหนี้ ชอบคิดซ้ำเรื่องชีวิตไม่ดี ชอบคิดซ้ำว่าชีวิตฉันโดนโกง ชอบคิดซ้ำว่ากูขายไม่เก่ง อ่าดวงเดือนบอกว่าจริงค่ะ ชอบคิดซ้ำเรื่องที่ผ่านมา วันนี้คุณไปคิดซ้ำเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ มีหนำซ้ำนะคะ การคิดซ้ำของเราคือการสร้างใหม่ โอ้โห แพงมาก อันนี้แม่ดี้เอาของแพงมาฝากเลยนะ สิบแชร์แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะครูเขม น่ารักที่สุดเลย ไปต่อด้านดีนะลูกนะเออ รู้ไหมว่าการคิดซ้ำของเราอ่ะ อันนี้ไม่มีใครเคยบอกพวกเรานะครูที่มาบอกเลยนะว่าการคิดซ้ำของพวกเราอะค่ะ เรื่องการเป็นหนี้ ชีวิตไม่ดี ยอดขายไม่ดี เพื่อนโกง เพื่อนหักหลัง ฉันโดนทำร้าย ฉันโดนแกล้ง ทุกครั้งที่เราคิดซ้ำนะคะ รู้ไหมว่ามัน มันเกิดการสร้างใหม่ จักรวาลเขาสร้างใหม่ทุกครั้งที่เราคิดซ้ำค่ะ แพงมากแม่ แชร์เถอะลูก ให้เพื่อนเราเขาได้มาฟัง แล้วเขาจะได้ตื่นรู้กันด้วย มหาปัญญาตื่นรู้ ขอบคุณมหาปัญญาตื่นรู้ของครูดี้ตลอดเวลา ที่ตื่นรู้ทุกวินาทีค่ะ กฎจักรวาลกฎแรงดูด เมื่อไหร่ที่คุณคิดซ้ำ รู้สึกซ้ำ สร้างใหม่ทันทีค่ะ ตื่นรู้ไหมคะ แพงมากแม่ แม่กรี๊ดมากไม่ได้ แม่เจ็บคอนะลูกนะ นี่คือเรื่องจริงค่ะ จักรวาล confirm ค่ะ หกหกหกค่ะ มันคือการสร้างซ้ำ เมื่อไหร่ที่คุณคิดเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆ มันคือการสร้างซ้ำ จักรวาลเขาสร้างเหตุการณ์นั้นซ้ำเข้ามาอีกในชีวิตเรา คุณคิดถึงเรื่องนี้ สร้างซ้ำเรื่องนี้ค่ะ ตื่นรู้ไหม ตื่นรู้ไหม แพงมากแม่ กรี๊ด ตื่นรู้ ชีวิตไม่ดี สร้างซ้ำชีวิตไม่ดีค่ะ คุณคิดถึงเรื่องนี้ สร้างซ้ำเรื่องนี้ค่ะ คุณคิดถึงเรื่องโดนโกง สร้างซ้ำเรื่องโดนโกงค่ะ อะไรที่คุณคิดซ้ำ รู้สึกซ้ำ จักรวาลสร้างซ้ำในชีวิตคุณค่ะ ตื่นไหมคะพี่พิมพ์มาค่ะสวัสดีทุกคนนะคะรวบตึงค่ะ ตื่นไหมคะแพงมากแม่ แพงมากแม่ไม่มีใครเคยบอกหนูเลยแม่ ไม่มีใครเคยบอกหนูเลยว่าการคิดซ้ำคือการสร้างซ้ำการสร้างใหม่ของจักรวาลนะคะ ขออภัยนะคะ ขนลุกค่ะ ตื่นรู้ไหมคะตื่นรู้แล้วไปแล้วนะ ตื่นรู้ไหม ที่ผ่านมาเราแค่รู้จักค่ะแต่เราไม่ได้รู้จริงค่ะ เราแค่รู้จักว่า เราต้องคิดพูดเฉพาะสิ่งที่เราอยากได้นะ ทำไมเราถึงต้องคิดพูดเฉพาะสิ่งที่เราอยากได้วันนี้ครูดี้มาเฉลยนะคะวันนี้ครูดี้มาปลดล็อกนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราเกิดการคิดซ้ำนะคะจักรวาลกำลังสร้างเหตุการณ์นั้นซ้ำค่ะ ตื่นในตื่นค่ะ แพงมากแม่ช่วยกันแชร์เถอะจ้ะ จริงๆที่ผ่านมาเราแค่รู้จักค่ะว่าให้เราคิดพูดเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะได้เท่านั้นคิดพูดรู้สึกเฉพาะสิ่งที่เราอยากจะได้เท่านั้นทำไมหลายคนไม่เข้าใจ เพราะเมื่อไหร่ที่เราคิดซ้ำเรื่องการเป็นหนี้จักรวาลกำลังสร้างใหม่ให้เราค่ะเหตุการณ์นั้น สถานการณ์นั้นเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากค่ะนกกี้ ตื่นไหมคะตื่นรู้ไหมคะตื่นไหมลูกตาหลุดขึ้นมาเลยเนาะ โอ้ตาหาแล้วต่อไปกูจะไม่คิดซ้ำแล้วนั่งคิดซ้ำกันมาเท่าไหร่แล้วล่ะลูก นั่งคิดซ้ำรู้สึกซ้ำมาเท่าไหร่แล้วลูกมันสร้างกลับมาใหม่อีกแล้วไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย